สวัสดีครับกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ่ะพีลุงสบายดีเบิด์ตสมองสบายดีเบิดสุขสุขคนสบายดีนา่มช่วยช่วยพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบมาพร้าวก็เขาคือเก่าพี่น้องสองสาวหลับมานาคลิปนี้เขาก็เสพาพี่้านองมามาจอบยี่มีหย่าจอบหย่าน้องเบิดอยู่ บ้านโบะบรรยากาศกับที่น้องก็คือสิบุตะและ้วเคยเห็นจากเดือดเฮาโบได้เคยพามาจากเดือดเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นบ่สบายพี่น้องเลยแม่เบากลมหรือว,ว่าแม่ของพ่ขนมกัน,น,น,ปนไ,นไปก็คือสิบุตนเคยเห็นเป็นอะไรเป็นใหญ่มีแต่เตดรับตาเป็นแดงแหน่งเยอะแหน่งแหนนงขึ้นเก่า พ่นเอาเป็นปแหน,น่แหน,น,น,น่แจ๊กแหน่ได้ใช่แหน,น่ไปเบิดแถวหลังแถวไหลก่อนแจ๊กแหนอีช่าง,งไ,ปไปหาหมอหังกมาไปหาหมอชุกชลาเนี่ยบ่ปะแหนต่ตึแต่มุมนี่พกกากันกินข้าวไปรีบพี่น้องก,กินข้าวใบมะขามเด้อม่ใหญ่กี่บ่ข้าวใบมะขาม บมิบไแวมีต่มือน้บมือตไม่ใหญ่จง่มมือตากินมาลูกเขาเนี่ยมาน้ามือตาแล้วมันเป็นอะไรเกาะมัม่ใหญ่เจ้าบุยากเบิ้งไผ่โวยผบบอยากเบิ่งไผ่สูกร้านก็บบยากเบิ้งโอ้ยแล้วบอกเบิ่งยังไงเมื่อแบบนี้ไม่ไม่ใหญ่บุยากเบิ่งลาไผ่อามาจะใช้กับามนะ ปัติปก<ะ>ตกิบเบิดหรือติบบขาติมหนึ่งครยังมาข้าบด้วพี่น้องกินยานี่กินยาอีกและกินยากินยาหยัง่งมาหน้ฮมกินยาหยัง่งมันยังยแหนืนแห้งบ่บ่เม้ยมื่นหูมื่นตาจะเป็นพี่ช้างเข้ากับบจักําแล้วมิแต่าว่าเนืจะเหน่นใชใจหน่เนเผบ่อมื่นตากูบ่อยากเบิ่งพผ่อ กินอ่ะบ่คุณมัดมาปิดออกแนวเลยเลยปิดปิดออกแะ้วแม่ห้ากันเข้ามช้าแม่เล่นบ้านนี่นะมาปิดออก้ะแม่ปรินมาขวดเบ๊ เราบอกกินยาใช่แลนะ้มากินลูกไม้แล้วฐาลูกไผ่ออกมาข่อยแน่สิมาเออคกูสิกินอ่ะแบบนี่เราอยากกินผัดจิบมไผ่เรากินเอาให้เรากินเหรอหนุ่มเบิร์ดไม่เล่นเั๊แน่ใดนะเราลุกมา,มานั่งแบบล้วไปอ่าะลรจริงเขาบอกอยากกินยาเขาหน้องเบิร์ดก็มากินม่ใหญ่กินบ่อยบอกิกนอา เห็ดให้ต้นเมล้างไหนเศร้าเด้อถูกกิบป้าห้ากิ่งข่าวแล้วสิเห็ดห้ยชื่อมาเห็ดห้ต้นยังกับสิเห็ดเศร้าเนื้อบานไปเลยนะกับช่วงไอ้เช่าม่เล่นไปไหลเบิ่งว่ะปู่นอนเรือนพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ต้นกับเห็ดแตงคันกับสิเห็ดห้เห็ดกงบังห้ยเมล้างใ้ช่วงไอ้เช่านอนกับนอนมือตาแต่มีแต่นอนหลับตาเพราะภาสิมาเบิ่ง อย่ารวยเราจะเมื่อป้าไม่เดียรหลับตาว้าโมมี่ไพหูเฮ้ยไสีหูเนาะโูมีผัวได้หูแล้วเฮ้ยโมหูจังเนี่ยตาบอกเห็นเนาะลูกกินเขากิน้นาำแต่ก็ทีเห็นหาแหละวันที่ให้นอนหลับตาอยู่เหมืองฉึกฉึก่เห็นได้ยังแค่เนี่ยวะแล้วแล้ว่าอยากกินแ้งเนาะกินเรากินยาที่วรา่สเปร่ มาเลยกินมาแตงแงงกรอบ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 แตงน้อยแม่ว่ะขากรนในอ้วนๆกันแลัวเป็นน้อยอยากกินไงถขาซื้อน้าหมาบ้านจีบ้านจะกินเบิร์ตบ่แล้วมันบ่มีขายบอกว่าขากินเด้อเฮากินกระจำเกลือมาไปล้างเบิร์ตแดงนะแดงบ่ลูกไอ้เบิร์ตกินเขาก็ยังสบายดีดู่ะกินเข่าเลยกินเข่าแล้ว ม่ใช่นี่คือว่าจะกินอีกเด้วคือว่าหิวอีกแล้วหิวเป็นโลคบะปลาไมีมาคายปลาโละไน่ะาโลโลตัวล้ะรเชาบ่มัเ็รอาบเบิ้งทำแม่ปล่าเบิ้งชื่อดองเฮาแต่เฮาบุษรืโอป่าเาเากิน ปลาเอามาแต่น้องบ่อบอลเลวปลาของข่องปลาของปีนี้กระโลดสามทิศงันโลดสามถี่อันติดมาเรียบร้อยติดอะไแล้วก็เขียนราคาใส่โลดโรละร้อยแต่มันโลไปมันโลไปโลดเราโรดเราโรดปลาของป้ายังอันนั้นซื้อมันเลยเหรอป้านี่โรดเป็ดทิศปลาใหญ่พี่น้องเออแม่มาไแม่ใหญ่ไปหาหมอมาเอาวี่แม่ไปซื้อให้ใหม่ไปไป เป็นโรคกะโลละเลอยไม่ค่ะมาขายปลาเบิ่งสื้อแต่ย er like ังบ okay. ุทได้ว่าสื่อดอกทบขายบอปลาหนิเลยเหานี่นนี้เบิ้งปลาไม่ใหญ่นะวนไดนโทรฮะเพินแหน่เพินวาแหน่หอดหลังอกระเพาะแล้วขึ้นแห้งครับวะาบอกระเพาะขึ้นผมบอกกินยมกินยา เอายาให้กินช่องเถื่อลูกไผ่อยู่ชํำสิกินยาได้ลูกไผ่อยู่จะนอนให้กินอีกกินเลยกินยาก่อนนอนที่นอนมันด้ให้กินลูกจะกินนอนก็กินก็ว่าแพทย์บอกกินยาก่อนนอนใช่ไหาใช่ไหก

อยากพี่น้องมาเจอะไม่ใหญ่นะว่าหัวหัวหมนกันพี่น้องเนมาดึงสาวพันถ้าพเงินมาอย่างเดียวแต่็่ได้เล็กสได้เดองมันยู่กันนัานบอกโป้ตยผมเปิดประโต้บอนออกไปแต่พี่น้อบอกโป้นั่ะเวลาเพรว่าเมื่อื่นได้ไทยละเอามาหาเอาคุณมาให้แล้วมาเงินบมดมีอยู่จากเงินหก่อนไปแล้ว่นเอาเมือเฉยทั้งเหล่าท้องเบียย์สาวพัด ยังหนาวอยู่สจังหวัดตุ่มประหงผดแยังหนาวแห้งสฉาจังตัวตุ่มเอาออกไปเปนยังพื้นหนึ่งห้ามอยู่ไปใส่อีกเลย้ออกไปทางใด้จะหน่อยจังมือโอ้ยร้านไทยก็มีแต่อยากมือไปทางขูกัได้ไป เอาหายไปใหญ่เอาบอกไ่ใหญ่เอาเงินห้ยม่ใหญ่พูดเอาไปให้ล่าใส่มือแล้วผเอาเงินหายม่ใหญ่บอกไ่ใหญ่ได้ไหมเอาเมียนเห็ดต้นดิบวางห้ามกับบุ๋มีเอาหายไ่ใหญ่ใส่มือไ่ใหญ่เยอยนี่อะไรต้นน้ำใหญ่บออไรเห็ดต้นน้ำพอยใหญ่บอกไ่ใหญ่ได้ไหมอางห้ามกั็บุมีเงินนี่แต่ไปซื้อส่งน้อใหญ่เงินกับบุมี การนเตงไบอกว่มนได้งก่าบอกว่าบอกห้ไปกินห้วเตไปนะเดติ้งปไปนั่งอยู่เป้จะหน่อยจังมื่อาเอยาดมบะหมี่ให้มีใหญ่ทั้งหัวมีใหญ่โอ้ยจะอกว่เนจะบยงกับนอบมี่นพอชอบร่อยกินนะาสตยังเหือลูกกย่นกินน้าไปถ่ายไปถ่ายเลยวัาี ถ่ <py at> ายออกไม่แห้งเลยเป็นของหนามมันฮะออกเต้ในเฮือนมาเข่าเบิองสวนเนาะพี่น้องสวนป่าไปนะแม่เมึงเนี่ยพักป่าพักกาดพี่จังมากระโดดกระดี่อะไเถอะพักใบใหญ่ักใหญ่แน่วมึงเนี่ยพี่น้อง ผักกาดขัากานกุง้งผักบัวและะ้วกา็กระเทียมของเพงงิ่นงามงามโดนๆหอยจังมาแท่งสวนไม่ใหญ่ทางนี้ก็มีข้างผู้ไม่ใหญ่ดอกไม้เนี่ยน้องพี่น้งองเปิ่งเนี่ยผักผักบัวพี่เนาะโพดผัว,วงามมะเรียนเรา เดี๋ยวเจ้าน้องเขาก็สิกลับเลยแล้วพี่น้องเอ้ยมีใหญ่ไข่แน่เลยเนาะเป็นลูกมาหนังว่าเอาไน่สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่วนนี้เนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามสังสาระบรรณำน้ำเด้อพี่น้องพี่น้องกินดีไม่แห้งเบิดสมองสบอนโศกมานำโดยได้พี่น้องสบายดี